ช่องอะไรคะ
ช่องชายเอหงแดงครับป้ายังไลฟ์ไม่ได้ครับ
อ๋อใช่
ใช่เอหงแดง
ยังไลฟ์ไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เอ่อช่องที่ไลฟ์ไม่ได้นะคะเอ่อขอ FC ทุกท่านนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะ ส่วนช่องที่ไลฟ์ได้แล้วก็เอ่อช่วยสนับสนุนนะคะ ส่งเสริมค่ะกดไลค์กดแชร์ให้น้องๆด้วยค่ะที่ที่ยังไลฟ์ไม่ได้นะคะขอให้เราไปด้วยกันค่ะ
ดันดันดันใช่ไหม
ดันดันดัน
ฝากดันด้วยครับ
วันวันที่สิบไปกรุงเทพด้วยไหมครับหรือไม่ได้ไป
วันที่ สิบเอ็ด ค่ะป้าไปช่วงเช้าค่ะ
เอาสิ เอาไปช่วงเช้า
ช่วงเช้ากับบ่ายสิบสองค่ะ
ครับอืม
แล้วก็ สิบสี่ เราจะมีเอ่อรถแห่ที่บ้านหน้าบ้านเนาะของหมอนัทค่ะ แล้วก็ สิบห้า เราไปที่วัดดานพระอินทร์ค่ะ
อ๋อครับ
ยาวยาวช่วง
ยาวยาวช่วงนี้ยาว
เอ่อเรียกว่าถวายพระพุทธรูปเนาะสามสิบสองเลขเลของค์ใช่ไหมเนาะ
องค์ครับ
องค์พระพุทธรูปเลของค์
ครับของ Channel ครับ
ใหญ่เลยงานใหญ่เลยของพระอาจารย์
นะครับ
ของพระครูพลพระอธิการพระครูพล
ครับผม
แต่ก็ชื่อพล
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ป้าพูดและป้าไหลค่ะ